คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจาริกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาและศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานตรงกับคำบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ให้คุณจาริกใจเร็วให้คุณคำปลิวชัยนุปภาให้คุณสุรีบุญรอดทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้า จะเป็นศรัทธาของคุณสุเทพเจริญนิมิตร่วมรับเป็นเจ้าภาพอุทิศกุศลให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับสุเทพเทพนิมิตกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ ในพระศรีอริยเมตไตรนะฮะ ทัตตะเศรษฐีนะตอนนี้อยู่ชั้นดุสิต จะต้องมาเกิดพร้อมกันกับ พระศรีอริยเมตไตรต้องมาสร้างวัดถวายพระศรีอริยเมตไตรอีกคราวนี้ไม่ได้ปูด้วยกระสอบทองคำนะ ปูด้วยอิฐทองคำ ในยุคนั้นทัตตะเศรษฐีเป็นเศรษฐีด้วย อิฐทองคำ เป็นก้อนๆเลยนะ ได้สักก้อนหนึ่งเป็นไง ต้องมาปูที่ดินซื้อเศรษฐีนะ ด้วยอิฐทองคำ ฉันก็เป็นเรื่องของพุทธวิสัยที่พระเจ้าตรัสไว้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตนี่ยังต้องท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏน้อยใหญ่ นะมีบุญก็ได้ขึ้นไปเรื่อยๆจนทั้งอรูปพรหม หมดบุญก็ลงมาเรื่อยๆนะก็ทั้งถึงทุคติถึงอบายภูมิ ชีวิตเรายังต้องท่องเที่ยวไปอย่างนี้ นั้นเราเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าซะและเราก็จะได้ สร้างที่พึ่งเอาไว้ให้กับชีวิตนะ เอ้ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานจบแล้ว ต่อไปก็เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เราเรียนเราก็ต้องแยกออกมาดูซะ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานมาจากคำว่าเวทนาบวกด้วยอนุบวกด้วยปัสสนาบวกด้วยสติบวกด้วยปัฏฐาน เวทนาก็หมายถึงเวทนาขันธ์มีทั้งหมด9ข้อ อนุแปลว่าตามนะ ปัสสนาแปลว่ารู้รู้แจ้งรู้ชัด สติระลึก นะปัฏฐานคือที่ตั้งที่ตั้งในที่นี้หมายถึงเวทนาแหละ เอาสติไปลึกอยู่ที่เวทนานั้นเวทนาจึงเป็นปัฏฐาน แล้วสติระลึกอยู่นะสติระลึกรู้ชัดซึ่งอารมณ์คือเวทนาที่กำลังปรากฏอยู่ สติระลึกชัดรู้ชัดเวทนาที่กำลังปรากฏอยู่เช่นนั่งนานตอนนี้ เป็นทุกข์เหลือเกินเมื่อยเหลือเกิน ก็ต้องถอดเราเมื่อย อะไรเป็นทุกข์อยู่ก็เห็นทุกขเวทนา ในขณะนี้มีทุกขเวทนาอยู่ก็รู้ชัดว่าในขณะนี้ทุกขเวทนากำลังมีอยู่ นี่แหละครับ สติไปตั้งที่ทุกขเวทนา รู้ชัดว่าเป็นทุกขเวทนา เป็นนามเวทนา เวทนานี้เป็นนาม นั้นก็ต้องรู้นามเวทนา นามนี้ชื่อว่า นามทุกขเวทนา ก็ดูนามทุกขเวทนาตลอด นะ เวทนาที่จะให้รู้อยู่ตลอดได้มีทั้งหมด9อย่างนะครับ หนึ่งระลึกรู้ ว่านี่คือสุขเวทนา สุขเวทนาตั้งอยู่ได้นานไหมครับ จนรู้ว่าสุขเวทนาก็ตามรู้สุขเวทนาก่อนเดี๋ยวก็เห็นสุขเวทนาดับไปหมดไปแล้วก็มีอุเบกขาเวทนา อุเบกขาเวทนาดับไปหมดไปแล้วก็จะเห็นทุกขเวทนาต่อ นั้นการเกิดขึ้นของเวทนาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยสืบต่อสืบต่อเนื่องกันในจำนวน9อย่าง จนตามรู้เวทนาใดเวทนาหนึ่งที่กำลังปรากฏอยู่นั่นแหละเรียกกันว่าเวทนานุปัสสนา เวทนาคือการเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นอุเบกขาบ้างนั่นคือเวทนา อนุคือตามรู้อนุปัสสนาแปลว่าตามรู้ ตามรู้สติระลึกอยู่ที่เวทนาที่กำลังปรากฏอยู่ปัฏฐานเวทนาใดเวทนาที่กำลังปรากฏอยู่เนี่ยเรียกกันว่าปัฏฐานเพราะปัฏฐานแปลว่าที่ตั้งของการระลึกรู้ นะ ระลึกรู้ อันนี้ตาม ว่าตามตำรานะฮะ ว่าตามตำราแต่บาลีใช้คำว่าอนุปัสสนา เราก็ต้องใช้คำว่าตามรู้สุขเวทนา ตามรู้ทุกขเวทนา ตามรู้อุเบกขาเวทนาเพราะในหลักฐานใช้คำว่าอนุปัสสนา เราก็แปลมาเปลี่ยนซะได้ ตำราก็คือตำราเหตุผลก็คือเหตุผลคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละที่จะทำให้เราเข้าถึงเหตุผล ภาษาไทย เป็นภาษาที่เราใช้ แต่ผู้ที่ใช้ภาษาไทยยังไม่เข้าถึงอรรถะยังไม่เข้าถึงธัมมะก็ต้องเอาความคิดเห็นเอาความเข้าใจตัวเองไปใช้ก่อน อนุต้องแปลว่าตามนะปัสนาแปลว่ารู้และอนุปัสสนาคือตามรู้แต่ผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติต้องขออภัย ไม่เคยปฏิบัติ ก็ย่อมใช้ศัพท์ตาม พยัญชนะว่าพิจารณา คำแปลมีอยู่สองในนะฮะแปลตามในแห่งพยัญชนะ กับแปลตามในแห่งอรรถะ และบาลีนี่ถือว่าเป็นพยัญชนะความหมายในบาลีนั่นคืออรรถะ และหลักสูตรที่รู้พยัญชนะเราเรียกกันว่าปริยัติธรรมมีทั้งหมด9ประโยค เรียนตามในแห่งพยัญชนะนะ เรียนตามในพยัญชนะเนี่ย ปริยัติธรรม9ประโยคแปล บาลีมาเป็นภาษาไทยได้ แปลไทยไปเป็นบาลีได้นี่คือจบปริญญา9นี่การจบปริญญา9รู้แต่พยัญชนะก็ต้องแปลไปตามหลักของพยัญชนะเราไม่ว่ากัน แต่อรรถะอยู่ที่ไหน อรรถะอยู่ที่อภิธัมมะ อภิธรรมนี่แหละครับ นะให้เข้าใจนะ อภิธรรมนี่แหละครับ นะยุ่งแล้วนะฮะ ยุ่งลืมปิด เขาเตือนว่าหมดเวลาแล้วสัสีได้โดยพระองค์เอง เพราะเหตุที่ ได้ศึกษาจากพระธรรมจักรกับวัตนสูตร ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ว่า กราบใดที่ เราตถาคต มีญาณรู้แจ้งในอริยสัจสี่ อันมีสามรอบในอาการ12ยังไม่บริสุทธิ์หมดจด เราจะไม่ประกาศว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อเมื่อความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ อันมีสามรอบในอาการ12บริสุทธิ์หมดจด เราจึงประกาศได้ว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมก็คิดถึงนะโม คิดถึงนะโมที่เรากล่าวกันว่าขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ในเมื่อในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพระพุทธเจ้าประกาศว่าเราตรัส รู้แจ้งในอริยสัจสี่ อันมีสามรอบในอาการ12บริสุทธิ์หมดจด จึงประกาศได้ว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้น่าจะมาเปลี่ยนแปลง คำแปลนะโมสมัย ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ ได้โดยพระองค์เอง ผมก็จัดการเปลี่ยนแปลงซะเลย เพราะเห็นว่า ความเป็นเอกลักษณ์ ของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง ก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ เพราะตรัสรู้อริยสัจสี่อันมีสามรอบอาการ12บริสุทธิ์ด้วยหมดจดด้วย จึงได้ประกาศว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นความเป็นพระพุทธเจ้านั้นแท้จริงไม่ได้ตรัสรู้ชอบ แต่ความเป็นพระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้อริยสัจสี่ ได้โดยพระองค์เอง ทุกครั้งเรามาสวดมนต์ไหว้พระกัน และเราก็แปลว่าพระพุทธเจ้า ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง มันนึกถึง ความรับผิดชอบของเราชาวพุทธ จะรู้กันมาก น้อยขนาดไหนว่า อริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้โดยพระองค์เองนั้นคืออะไร และเรารู้กันบ้างหรือยัง ถ้าหากว่าเราชาวพุทธรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ว่ามีอะไรบ้าง ประกอบด้วยอะไรบ้าง สามรอบมีอะไรบ้าง อาการ12มีอะไรบ้าง เราคงกราบพระพุทธเจ้าได้อย่างสนิทใจใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน เรายังไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบในชอบอะไร ชอบข้าวมัทุปายาตหรือเปล่า นะฮะใช่ไหม เพราะเสวยข้าวมัทุปายาตแล้วจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า สงสัยน่าจะชอบข้าวมัทุปายาตก็มั้ง ก็ไม่ชัดเจนอีกเพราะบอกว่าตรัสรู้ชอบ ความชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นพุทธะ ไม่ปรากฏชัดเลย ไม่สามารถที่จะหาใครมาเทียบเทียม ได้ถ้าหากเราเข้าใจชัดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง จะไม่มีใครเลย ที่จะบรรลุแจ้ง หรือว่าเป็นหนึ่งในโลกนี้ได้เท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นถ้าเราได้เรียนรู้แจ้งรู้ชัดในอริยสัจสี่อันมี3รอบด้วยอาการ12ด้วยบริสุทธิ์หมดจดด้วย แน่ใจได้เลยว่า ศาสนาในโลกนี้มีศาสนาเดียว คือพุทธศาสนา มีสมาชิก ก็อยู่ในสังคม Facebook ออนไลน์มาให้ นะ ไลน์ ข้อมูลมาให้ ว่าฝรั่งในอเมริกา ยกย่องชาวพุทธ ว่าเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ให้ความสุข สูงสุดในโลกไม่มีใครยิ่งไปกว่า และก็ยกย่องเหตุที่ เพราะพระพุทธเจ้า สอนให้มีเมตตามีความปรารถนาดี สอนให้รู้จักเสียสละสอนให้รู้จัก วาง การวางเสียได้เนี่ยถือว่ามีความสุขที่สุดในโลก และวางได้ดีที่สุดในโลกก็คือ วางการยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน ความยึดถือวางยึดถือว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา คนที่วางได้อย่างนี้ฝรั่งบอกว่านี่คือ สุดยอดของความสุขที่สุดในโลก ภูมิใจไหมครับชาวพุทธเราทุกคน ฝรั่งชมยกย่อง ว่าคำสอนของพระเจ้าเนี่ยดีที่สุดในโลก และมานึกถึงชาวไทยที่ทิ้งพระพุทธศาสนาไปนับถือลัทธิอื่น ศาสนาอื่นเจ้าหน้าไว้ไหน ฉะนั้นเราชาวพุทธชาวไทยทุกคนนะครับ ถ้าเราได้เรียนรู้อย่างที่พระพุทธเจ้ารู้ เราได้เรียนรู้อย่างที่พระพุทธเจ้าสอน เราได้ปฏิบัติอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน ได้เข้าถึงอย่างที่พระพุทธเจ้าเข้าถึง เราจะไม่แปรพักไปเคารพนับถือลัทธิอื่นศาสดาอื่นอีกเลยนะครับ เพราะว่าที่พึ่งที่ดีที่สุดได้ไม่มี ศาสนาไหน ยิ่งไปกว่าพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น เมื่อกี้นี้เรา กล่าวกันว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เองปลื้มใจ ฉะนั้นเราจะต้อง จำความสำคัญว่าพุทธะเนี่ย หมายถึงตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง แล้วก็ต้องถามตัวเราเองด้วย ว่าเรารู้อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้บ้างหรือยัง เราได้เข้าใจอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้บ้างหรือยัง เราได้ปฏิบัติตามอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้บ้างหรือยัง ลองถามตัวเองดู เราจะได้รู้ว่า นั่นก็ยังนี่ก็ยัง นั่นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้นั่นก็ยังไม่ได้ปฏิบัตินี่ก็ไม่ได้ปฏิบัติจะได้เริ่มกันสักทีนึง และก็เป็นการเริ่มหนทางที่ประเสริฐที่สุดอีกด้วย นะ นี่เหตุจากการที่ ไหว้พระ นะ บูชาพระรัตนตรัยกันเมื่อสักครู่นี้ เพราะ ได้ยินเราท่านทั้งหลาย กล่าวคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง กล่าวคำว่าธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวคำว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า สามประโยคเนี่ย ทำให้เกิดความรู้สึกว่า เรา ได้ให้ความสำคัญกันได้มากน้อยแค่ไหน ในคำว่าพุทธะในคำว่าธัมมะ ในคำว่าสงฆ์หรือสังฆะ แน่ใจได้เลยนะครับถ้าเราได้ให้ความสำคัญสามประโยคนี้ได้ และรู้ความเป็นจริงในสามประโยคนี้ได้ เราจะมีที่พึ่งอันประเสริฐที่สุด ไม่มีที่พึ่งใดๆที่จะประเสริฐไปกว่ายิ่งกว่าพุทธะยิ่งกว่าธัมมะยิ่งกว่าสังฆะอีกแล้ว แต่ก็บัณฑิต ได้รวมไว้กับคำว่าพระรัตนตรัย ก็ยิ่งคิดอีก พระรัตนตรัยนั่นคืออะไร ถ้าเกิดพระก็ไม่รู้รัตนะก็ไม่รู้ ไตรก็ไม่รู้ จะเพิ่มความไม่รู้ให้กับชีวิตเราได้มากน้อยแค่ไหน นะ นั้นก็พบกันกับท่านผู้ชมวันนี้ ต้องเอ่ยถึง พุทธะ เอ่ยถึงธัมมะและเอ่ยถึงสังฆะ ฝากไว้ให้เราได้ช่วยกัน ศึกษา หาความรู้ถูกหาความเข้าใจถูก แม้เพียงคำว่าพุทธะแม้เพียงคำว่าธัมมะ แม้เพียงคำว่าสังฆะหรือพระรัตนตรัย เอาไว้เป็นมรดก เพราะว่า นี่คืออริยทรัพย์อันประเสริฐของชีวิตเรานะครับ แต่ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐยิ่งไปกว่าพุทธ ศาสนาอีกแล้ว จึงอยากให้เราได้ตระหนัก ในหน้าที่ของเราทุกคนนะครับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้มาศึกษาธรรมะทุกท่านครับ ที่พูดมาทั้งหมดนั้น ก็เห็นว่าการเวลาได้ ผ่าน ชีวิตเรา ชีวิตเราก็ได้ผ่านการเวลามา มากพอสมควร และไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะทุกๆคน กำลังเดินผ่าน นะฮะ ผ่านเวลา จากเช้า ยันค่ำ จากค่ำยันรุ่ง เช้าแล้วก็เช้าอีก ค่ำแล้วก็ค่ำอีกรุ่งแล้วก็รุ่งอีก เป็นเช้าที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาหรือเปล่า ค่ำที่ประกอบด้วยสติปัญญาหรือเปล่ารุ่งเช้าด้วยสติด้วยปัญญาหรือเปล่า วันวันหนึ่ง เดี๋ยวก็หมดไปเดี๋ยวก็หมดไป หมดไปอย่างรวดเร็ว เราก็บอกว่าอายุเรามันน้อย75 ปี ค่ะ75 ปี แต่ พระเจ้ามหาสุทัศนะ มีพระชนมายุ 300,000 ปี พระองค์ท่านยังต้องสั่ง ช่างกระบก สั่งช่างกระบก ถ้าเห็นผมงอกเมื่อไรให้บอกด้วย และเป็นประเพณีของ พระเจ้า จักรพรรดิทุกพระองค์นะฮะ แม้มีอายุเป็นแสนก็ไม่ประมาท สั่งว่าเห็นผมงอกเมื่อไร ให้ถอนมาให้เราดู รางวัลคืออะไรฮะ รางวัล มอบ สิ่งที่เป็นที่พึ่งให้ มอบสมบัติ ของพระองค์ให้ เลือกสวนไร่นาข้าทาสบริวารยกให้ รางวัลอันงาม แค่เจอผมงอก นั่งช่างกระบกมาลายโพจะได้เห็นผมงอกเสียที พระเจ้าจักรพรรดิก็เมื่อไรจะได้เห็นผมงอกสักที เห็นแล้วไหมคะ เห็นแล้วก็สลัดราชสมบัติทั้งหมด ออกบวช มอบพระราชสมบัติทั้งหมดให้พระราชบุตร ถ้าไม่มีอายุก็มอบให้ราชธิดา ออกบวช ก่อนออกบวชก็มอบวัดปฏิบัติที่จะให้พระราชบุตรของพระองค์ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิต่อไป จะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างอย่างไรบ้าง ถ้าพระราชบุตรได้ปฏิบัติตาม ภายใน7 วัน 15 วัน ก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีก แทนพระราชบิดา เพราะฉะนั้นก็ แม้แต่ผู้มีอายุ เป็นแสนแสนปีก็ยังไม่ประมาท เพราะ จะมีอายุ75 ปีมันก็มีวันสุดท้าย อายุเป็นแสนแสนปีก็มีวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าไม่มีวันสุดท้ายนะครับ มีวันสุดท้ายกันทุกคน จนวันสุดท้ายของคนทุกคนเนี่ย จะเป็นวันที่เตรียมตัวกันหรือเปล่า ตรงนี้สำคัญ เพราะชีวิตไม่ได้อยู่อย่างนี้ ชีวิตมีการมาแล้วก็มีการไป มาเอาอะไรมา ไปเอาอะไรไป มาก็ไม่รู้เอาอะไรมา
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจาริกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับสุเทพเทพนิมิตกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์คุณจาริกใจเร็วคุณคำปลิวชัยนุปภาคุณสุรีบุญรอดและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย